สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชัญญาสุขชู
และดิฉันพิชยาภักดิ์สกุลสุภักดี เราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการฝึกซ้อมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
และด้านหลังของเรานะครับเป็นบรรยากาศการฝึกซ้อมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ โดยมีนักศึกษาต้นแบบ หรือที่เรียกว่าแม่ไก่นะฮะจากทุกๆคณะของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ได้มาช่วยพี่ๆบัณฑิตฝึกซ้อมกันในวันนี้ครับ
ในช่วงต่อไปนะคะ เราจะไปทำความรู้จักกับพี่ๆบัณฑิต รวมถึงการเตรียมความพร้อมในการมาฝึกซ้อมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ด้วยค่ะ รอชมกันนะคะสวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรแล้วก็จบจากคณะไหนคะ
พี่นะครับชื่อดนอาซิตมัดหมีมจบจากคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชาบัญชีบัณฑิตครับ
อยากจะทราบว่าพี่มีการเตรียมตัวอย่างไรในการมาในการฝึกซ้อมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้บ้างคะ
จริงๆการเตรียมตัวของพี่ครับพี่คือคือหนึ่งพี่เตรียมตัวตั้งแต่การเดินทางแล้วว่าเพราะพี่ไม่ได้ทำงานที่สุราษฎร์เนาะพี่ทำงานกรุงเทพทีเนี้ยการเดินทางของพี่อะพี่วางแผนตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าพี่จะเดินทางโดยใช้อะไรในการเดินทางเสร็จปุ๊บการเตรียมตัวก่อนที่จะมาเข้าฝึกซ้อมพระราชทานปริญญาบัตรอะค่ะคือเราต้องดู step มันมี step อยู่แล้วว่าก้าวขวาก้าวเท้าไหนอย่างเงี้ยครับอันนั้นก็ต้องเตรียมตัวมาก่อนเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ อยากจะทราบว่าจากที่ไม่ได้เจอเพื่อนๆมานานค่ะ พี่มาถึงบรรยากาศตรงนี้ค่ะ พี่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
อ๋อก็คือหนึ่งเลยคือดีใจเพราะว่ากลับมาเจออีกครั้งเนี่ยก็คือหนึ่งคือดีใจเลยแล้วแหละที่สุดใช่ครับ
โอเค พี่อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่บ้างแล้วก็กำลังจะจบการศึกษาบ้างคะ
จริงๆน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่แล้วจริงๆมันไม่มีอะไรฝากมากเพราะว่าโดยปกติแล้วอ่ะมันเป็นเนื้อหาในวิชาเรียนอยู่แล้วซึ่งน้องๆอ่ะก็คือเรียนตามเนื้อหาในวิชาเรียนอยู่แล้วแหละทีนี้น้องๆที่กำลังจะจบทีนี้มันจะมีตัวหนึ่งก่อนจบก็คือเขาเรียกว่ามันไม่ใช่วิทยานิพนธ์มันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นของปอตรีอะครับอ่าตัวนั้นทีนี้พี่อยากฝากนิดนึงว่าน้องๆที่กำลังจะจบอะครับให้ความสำคัญกับตัวนั้นนิดนึงเพราะว่าตัวนั้นน่ะเกรดทั้งหมดคือเกรดสี่เนาะทีนี้ถ้าเราผ่านตัวนั้นน่ะคะแนนของเราอะครับหรือเกรดทั้งหมดของเราที่ตกอะมันจะได้ช่วยดันให้เราขึ้นได้ใช่ครับ
ค่ะ ขอขอบคุณพี่มากๆนะคะ
สวัสดีครับ อยากจะทราบว่าพี่ชื่ออะไรแล้วก็จบจากคณะอะไรครับ
ชื่อพี่กิ่งสุนิสาค่ะ จบจากคณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการทั่วไปค่ะ
ในวันนี้เนี่ยเป็นการซ้อมพิธีพระราชทานปริญญาบัตร พี่มีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ ก่อนที่จะมาในวันนี้ครับ
ก็เตรียมตัวมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่ามีในไลน์กลุ่มอะค่ะเขาก็ให้นักศึกษาได้เตรียมตัวกันก่อนล่วงหน้า ก็จะมีการแจ้งวิธีการเดินเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้นักศึกษาได้เตรียมตัวมาเวลามาวันจริงจะได้แบบไม่ต้องหนัก
แล้ววันนี้เนี่ยได้มาเจอเพื่อนๆในสมัยเรียนอีกครั้งหนึ่งพี่พี่รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ดีใจมากค่ะ ดีใจก็คือได้มาเจอเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เรียนจบกันไปก็ต่างแยกย้ายกันไปต่างจังหวัดแล้วก็ต่างอำเภอเลยไม่ได้มาเจอกันเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีของเราได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรกับพี่ๆบัณฑิตบ้างครับ
อ๋อ อันนี้ก็เตรียมพร้อมมากๆค่ะ เพราะว่าก่อนเข้าหอประชุมก็มีการให้เตรียมแมสแล้วก็เจลล้างมืออะไร แล้วก็ให้นักศึกษาเตรียมแมสมาแล้วก็ให้สวมแมสทุกคน
อืม อืมครับ
ค่ะ
อยากจะให้พี่ฝากถึงน้องๆ แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ในขณะนี้หน่อยฮะ
อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนค่ะ การเรียนไม่ได้ยากเลย แต่ว่าให้น้องๆเน้นเข้ากิจกรรม เพราะว่ากิจกรรมก็ไม่เอ่อก็สำคัญไปไม่น้อยกว่าการเรียนเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรแล้วก็จบจากคณะอะไรครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวอังคณางเพชรทวนค่ะ จบจากคณะวิทยาการจัดการสาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
พี่รู้สึกยังไงบ้างครับที่ ได้กลับมาเจอเพื่อนๆในสมัยเรียนอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
ในวันนี้เป็นการฝึกซ้อมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรพี่มีการเตรียมตัวอย่างไรก่อนที่จะมาในวันนี้บ้างครับ
ก็มีการเตรียมตัวฟังที่อาจารย์ประกาศในไลน์กลุ่มนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรมาบ้างแล้วก็ต้องปฏิบัติตามอย่างไรอะค่ะ เพื่อไม่ให้ติดขัด
ครับ
ระหว่าง มาซ้อมในวันจริงๆอะค่ะ
ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้มีมาตรการเตรียมการอย่างไรบ้างครับ
อ๋อ ก็จะมีการประกาศจากมหาวิทยาลัยอะค่ะ แล้วก็ว่าต้องให้เราปฏิบัติตัวยังไง แล้วก็ต้องป้องกันตัวเองอย่างไรอะค่ะ
อยากจะให้พี่ฝากข้อคิดถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ในตอนนี้ครับ
ค่ะ ก็อยากจะให้น้องๆอะค่ะ มันอ่านหนังสือ แล้วก็ทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนมาเพื่อจะพัฒนาตัวเองต่อไปในด้านต่างๆค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องอยากทราบว่าพี่ชื่ออะไรแล้วก็จบจากคณะอะไรค่ะ
อ่าชื่อขจรศักดิ์ชนะภัยครับอ่าจบจากสาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ คณะวิทยาการจัดการครับ
น้องอยากจะทราบว่าพี่มีการเตรียมตัวอย่างไร ในการมาฝึกซ้อมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้บ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยติดตามข่าวสารในเพจ Facebook ของกลุ่มพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ
ค่ะ
ก็ฝ่ายฝึกซ้อมก็จะแจ้งรายละเอียดต่างๆ ให้เราทราบและเราก็นำรายละเอียดต่างๆเนี่ยมาหมั่นทบทวนฝึกปฏิบัติก่อนมาซ้อมจริง
หลังจากที่พี่ไม่ได้เจอเพื่อนๆกันมานาน พอพี่ได้กลับมาเจอพี่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยรู้สึกดีใจ เพราะว่าห่างหายกันไปนาน ก็มาเจอกันวันนี้รู้สึกว่าเหมือนได้กลับบ้านอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจมากครับ
ค่ะ จะฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังศึกษารวมถึงน้องๆที่กำลังจะจบการศึกษา ว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไรในรั้วมหาวิทยาลัยบ้างค่ะ
ก็อยากจะฝากกับน้องๆที่กำลังจะจบการศึกษานะครับ ก็หมั่นฝึกทบทวนวิชาที่ร่ำเรียนมาทั้งหมด เพื่อที่สามารถเนี่ยเอาไปปรับใช้ในอนาคต
ค่ะ
เพราะว่ายุคการทำงานจริงๆ คือเราเอาทั้งหมดที่เราเรียนเนี่ยมาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ที่ดีที่สุดในสังคมครับ
ได้ค่ะ ขอขอบคุณพี่มากๆนะคะ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับทางเราค่ะ ขอบคุณค่ะ